ไถตงคือเมืองที่สวยงามมากแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงไถตงคุณสามารถพบเห็นความงดงามของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ยังมีทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน และในฤดูร้อนของทุกๆปีพบกับงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติ ณ ที่แห่งนี้จงปล่อยจิตวิญญาณให้ล่องลอยไปกับสายน้ำ น้ำจะโอบกอดและเยียวยาคุณ เมื่อมาถึงไถตงคุณจะได้ลิ้มรสนุ่มละมุนของน้อยหน่าเนื้อแน่นสายพันธุ์พิเศษ และผลไม้หวานฉ่ำอีกมากมาย ที่แห่งนี้จะเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่ท่านได้สัมผัสกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันลึกซึ้ง และขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งของชนพื้นเมือง เพลิดเพลินไปกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่พวกเขาใช้อยู่อาศัยร่วมกับธรรมชาติ ไถตงยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ